สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ช่องมนมายาสตอรี่ ขอนำเสนอ นิยายเรื่องสั้นสนุกสนุก ให้ข้อคิดคติสอนใจ เกี่ยวกับแรงรักแรงแค้น กรรมเก่าในอดีตชาติ วันนี้ขอนำเสนอในเรื่อง แรงรักข้ามภพ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ณดินแดนอาณาจักรสุวรรณภูมิ อดีตการอันไกลโพ้น มีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอมีนามว่ามณี นางเป็นบุตรสาวคนเดียวของขุนนางผู้ทรงอิทธิพล เมื่อมณีนั้นเกิดไปมีความสัมพันธ์ลับๆกับทินกร ทหารหนุ่มรูปงามจากตระกูลธรรมดา ทั้งคู่รักกันอย่างลึกซึ้ง แต่ความรักของพวกเขากลับต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย เพราะมณีนั้นได้ถูกจับคู่ไม้มั่นให้กับชัยยัน บุตรชายของแม่ทัพใหญ่ ชัยยันชายหนุ่มผู้โหดเหี้ยมและไร้หัวใจ เขากับทินกรนั้นเป็นคู่ปรับกันมาตั้งแต่เด็กๆ เมื่อทั้งสองโตขึ้นก็มาเป็นคู่แข่งทั้งหน้าที่การงานและเรื่องความรักอีก แต่ทินกรก็ไม่เคยยอมแพ้ เขาพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อขัดขวางงานแต่งงานของชัยยันกับมณี เมื่อถึงวันที่มณีกับชัยยันต้องเข้าพิธีแต่งงาน ทั้งที่มณีก็ไม่ได้เต็มใจ เพราะเธอนั้นไม่เคยรักชัยยันเลย จากนั้นทินกรจึงได้วางแผนมาลักพาตัวมณีไป แต่แล้วแผนการของเขากลับถูกเปิดเผยและถูกจับได้ เมื่อชัยยันทราบความเช่นนั้น เขาโกรธแค้นทินกรมาก จึงสั่งให้ทหารจับตัวทินกรไปขังไว้ งานแต่งงานของมณีกับชัยยันจึงต้องล้มเลิกไปก่อน ต่อมาท่านแม่ทัพผู้เป็นพ่อของชัยยันจึงเข้าเฝ้ากราบทูลเรื่องนี้ให้เจ้าเมืองทรงทราบ ทินกรมีความผิดร้ายแรงจึงต้องโทษประหารชีวิต เมื่อมณีทราบข่าว นางเสียใจอย่างสุดแสน นางจึงวอนขอความเมตตาจากบิดาให้ช่วยเหลือทินกร แต่ก็ไร้ผล ในคืนก่อนวันประหาร ทินกรใช้เวทมนต์โบราณที่ได้ร่ำเรียนมาจากอาจารย์นักปราชญ์ผู้ลึกลับ และมีวิชาอาคม ทินกรจึงสามารถแปลงกายหายตัวออกไปได้ เขาจึงแอบไปลักพาตัวมณีหนีออกไปด้วยกัน ต่อมาท่านแม่ทัพพ่อของชัยยันจึงสั่งให้ทหารตามจับตัวทินกรมาลงโทษให้ได้ หลังจากนั้นไม่นานชัยยันก็ออกตามหาทินกรกับมณีจนพบ ชัยยันต้องการเอาตัวมณีคืนมา แต่ทินกรนั้นไม่ยอม ทั้งสองคนจึงเกิดการต่อสู้กัน แต่ทหารของชัยยันมีมากกว่า ทินกรจึงพลาดท่าโดนชัยยันฆ่าตาย เมื่อมณีเห็นดังนั้น นางจึงเข้าไปขัดขวาง แต่นางนั้นเห็นว่าชัยยันไม่ยอมหยุด นางจึงใช้ดาบแทงตัวเองตายตามทินกรไปด้วยกัน ไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติไหน ข้าก็จะรักเจ้าเพียงคนเดียว เราสองคนจะต้องได้อยู่ด้วยกัน เราจะต้องได้พบกันอีกนะ ทินกร ข้าก็รักเจ้าสุดหัวใจ ไม่ว่าภพชาติใด ขอให้เราได้ครองคู่กันทุกชาติไป ทั้งทินกรและมณีได้อธิษฐานพร้อมกัน ก่อนจะสิ้นลมหายใจไปต่อหน้าต่อตาของชัยยัน แต่ทุกอย่างนั้นสายเกินไป ชัยยันช่วยมณีไว้ไม่ทัน เขาได้แต่กอดร่างไร้วิญญาณของมณีไว้ในอ้อมอก พลางร้องไห้เสียใจอย่างสุดซึ้ง ชัยยันนั้นรักมณีมากจนมิอาจทำใจได้ หลังจากนั้นเป็นต้นมา ชัยยันต้องอยู่อย่างทุกข์ทรมานด้วยความคิดถึงมณี เขาเก็บตัวเงียบไม่พบหน้าใคร ต่อมาชัยยันจึงได้หายตัวไปอย่างลึกลับโดยที่ไม่มีใครรู้เห็นเลยว่าเขานั้นหายไปไหน และไม่เคยมีใครได้พบเจอกับเขาอีกเลย ณ กรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาติกา หญิงสาวหน้าตาดี นักศึกษารุ่นใหม่ไฟแรง เธอมักฝันถึงเหตุการณ์ประหลาด และย้อนอดีตไปเห็นเหตุการณ์แปลกๆอยู่บ่อยครั้ง เธอมักจะเห็นหญิงสาวในชุดไทยโบราณ ปรากฏกายให้เธอเห็นอยู่ในความฝันตลอดมา เธอนั้นได้แต่สงสัยอยู่ภายในใจ แต่ก็ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง และในฝันของเธอนั้น มาติกาก็ได้ไปตกหลุมรักกับชายหนุ่มในฝันคนหนึ่ง เขามีนามว่าธันวา เขาคือชายหนุ่มปริศนาที่มาติกาฝันถึงตลอดเวลา มาติกาได้พบเขาแต่เพียงในฝันเท่านั้น และทั้งคู่ก็ได้มีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง แม้มาติกาจะรู้ว่าเป็นเพียงแค่ภาพฝัน แต่ทั้งสองก็มีความผูกพันและรักกันมาก จนมาติกานั้นเกิดความสงสัยตลอดมา และเธอก็คิดจะหาคำตอบเกี่ยวกับความฝันของเธอให้ได้ ต่อมาอีกไม่นาน มาติกาก็ได้เข้ามาทำงานกับบริษัทแห่งหนึ่ง มาติกาบังเอิญได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่ง เขานั้นชื่อว่าชัยวุฒิ ชายหนุ่มนักบริหารผู้เย็นชา ใบหน้าของเขาดูคุ้นเคย ประหนึ่งเคยพบเจอกันมาก่อน เมื่อมาติกากับชัยวุฒิพบกัน เขานั้นรู้สึกดึงดูดใจมาติกาอย่างบอกไม่ถูก แต่เขาพยายามเก็บงำความรู้สึกไว้ มาติกาเองก็รู้สึกคุ้นเคยกับเขามากเช่นกัน เมื่อเขาทั้งสองต้องมาร่วมงานกันและพบเจอกันทุกวัน ผมรู้สึกเหมือนเคยพบคุณที่ไหนมาก่อน เหมือนว่าเราเคยรู้จักกัน ผมดีใจและยินดีที่เราได้ร่วมงานกันนะ มาติกา ยินดีเช่นกันค่ะ ขอบคุณที่คุณให้โอกาสฉันได้เข้ามาร่วมงานที่นี่นะคะ นานวันผ่านไปด้วยความสงสัยของมาติกาว่าทำไมเขาจึงรู้สึกคุ้นเคยกับชัยวุฒิอย่างบอกไม่ถูก จากนั้นมาติกาจึงสืบหาความจริงเกี่ยวกับฝันประหลาดของเธอ ต่อมาเธอได้ค้นพบจดหมายพร้อมภาพถ่ายเก่าแก่จากสมัยโบราณ เนื้อหาในจดหมายเล่าความถึงเรื่องราวความรักของมณีและทินกร มาติกาถึงกับตกตะลึง เมื่อเธอเห็นภาพถ่ายในอดีต มาติกาจึงได้รู้ว่าเธอคือชาติภพใหม่ของมณี และชัยวุฒิเองก็ค้นพบความจริงจากอาจารย์ผู้มีวิชาคนหนึ่งที่เคยมอบตำราเล่มหนึ่งไว้ให้กับชัยวุฒิเมื่อนานมาแล้ว แต่ชัยวุฒิก็ไม่เคยรู้ว่ามันคือตำราอะไร เมื่อเขาได้เปิดอ่านตำราอีกครั้ง จึงรู้ว่าเขาคือชาติภพใหม่ของชัยยันนั่นเอง เขาถูกสาปให้จดจำความโหดร้ายในอดีต และในตำรานั้นได้มีบทสวดที่ย้อนเวลาได้ มาติกาและชัยวุฒิต้องเผชิญกับอดีตอันเลวร้าย ชัยวุฒิจึงพยายามหาทางแก้ไขความผิดพลาดในอดีต เขาสัญญากับมาติกาว่าเขาจะปกป้องเธอ ต่อมาทั้งชัยวุฒิและมาติกาจึงช่วยกันตามหาอาจารย์ผู้ที่เคยให้ตำราไว้กับชัยวุฒิ เพราะโชคชะตากำหนดมาแล้ว พวกเขาจึงตามหาอาจารย์คนนั้นจนพบ ชัยวุฒิจึงได้ขอร้องให้อาจารย์ได้ช่วยพวกเขาย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีต หวังจะหยุดยั้งโศกนาฏกรรมที่กำลังเกิดขึ้น อาจารย์ผู้นั้นจึงได้ใช้บทสวดย้อนเวลากลับไปอดีต เพื่อที่ชัยวุฒิได้กลับไปแก้ไขความผิดพลาด ลดความทิฐิความโกรธแค้นของตนที่มีต่อทินกร จากนั้นทั้งมาติกาและชัยวุฒิก็เอาชนะคำสาปจากอดีตได้ ชัยวุฒิขอโทษสำหรับสิ่งที่เคยทำในอดีต และขออโหสิกรรมกับสิ่งที่เคยทำไว้กับทินกรและทุกคน พวกเขาทั้งหมดจึงหลุดพ้นจากบ่วงกรรมที่เคยกระทำต่อกัน มาติกาและชัยวุฒิกลับมายังปัจจุบัน ทั้งสองจึงเริ่มต้นสานความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้ง แต่งงานกับผมนะ ผมรักคุณมาก ต่อจากนี้ไปเราจะไม่พรากจากกันอีก ฉันก็รักคุณ เราจะเริ่มต้นใหม่กันนะ จากนั้นพวกเขาจึงได้แต่งงานกันและครองรักกันอย่างมีความสุขตลอดมา คำสาปทุกอย่างได้ถูกปลดปล่อย ทินกรได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี จดหมายและภาพถ่ายเก่าๆนั้นได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย และมาติกาเองก็ไม่เคยฝันถึงชายหนุ่มที่ชื่อธันวาคนนั้นอีกเลย จบเพียงเท่านี้ค่ะ.